เราห่วงสีผมนี้มาก เพราะว่าลงทุนทั้งเงินทั้งเวลา อยากให้สีผมนี้อยู่กับเรานานๆ ก็คือต้องใช้แชมพูม่วงอันนี้เลย Paul Mitchell ลองมาแล้ว 5 ตัว แต่ว่าตัวเนี้ยเลิศที่สุด ใครที่ทำผมสีหม่นต้องใช้ขวดนี้เลย ใช้ปุ๊บ เปลี่ยนสีผมปั๊บ ตัวเนื้อแชมพูก็คือเข้มข้นมาก แล้วก็สีเข้มมาก สีม่วงมันจัดแบบติดมือเลย วิธีใช้นะคะ เราก็จะใช้สระผมเราปกตินี่แหละ แต่ว่าจะพอกทิ้งเอาไว้ประมาณ 5 นาที เวลาสีผมที่แบบโดนสระแชมพูนะ คือมันจะสวยขึ้นมาเลยอ่ะ มันจะออกเป็นสีแบบเทาๆเลย ใช้สีม่วงนี่แหละลดสีเหลืองได้ดีค่ะ ติดมือจริงๆ ดูสิ อันนี้ก็คือผมหลังจากสระเสร็จใหม่ๆด้วยแชมพู Paul Mitchell นะคะ ซึ่งเทียบกับตอนที่ก่อนสระนะคะ สีมันก็จะอ่อนลงด้วยนะคะ ต้องเลือกใช้แชมพูดีๆนะคะ ทุกคนเพื่อทำให้สีผมที่เราทำมาเนี่ยมันอ่อนแล้วก็สีสวยอยู่ตลอดเวลา เหมือนได้ refresh สีผมใหม่อยู่ตลอดค่ะ อย่างสีผมบาลายาจที่นิวทำแบบนี้นะคะ ก็คืออยู่ได้ 5 เดือนจนกว่าโคนมันจะยาวแล้วเราอยากจะไปเติมเลย พอเราเติมแค่โคนนะคะ กลับมาก็ใช้แชมพูม่วงต่อเหมือนเดิมได้เลย ตัวนี้มันดีมากๆ ราคาสูงหน่อยแต่ว่าใช้ได้นาน